สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ Chaya trip พาทุกคนมาชมสวนเต่าเพ็กนะคะ สวนเต่าเพ็กจะอยู่ที่ บ้านกอกหรือบางทีก็จะเรียกว่าบ้านเต่าค่ะ อยู่ตำบลสวนหม่อนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะคะ ถึงสวนเต่าเพ็กแล้วค่ะ
ไม่คือแห้งว่าเปิดเอาไส้บอกแม่
เออไปซื้อมั่วว่ะ มั่วเต็มเลยเออเต็มอยู่
เดี๋ยวว่า ก็รู้เจ้าว่าตีไปก่อนเนาะ เดียวแม่เลือดเรือเลือดเรือเจ็ดพันเนาะ
อยู่อ่ะ อยู่กระบะแล้วกระบะสองคัน
นี้เดี๋ยวพาทุกคนชมภาพวาด ฝาผนังนะคะ อันนี้เป็นจุดแรกที่จะพาทุกคนมาชมที่ด้านหน้าค่ะ
ไอ้ด่าที่เสือกหาเรื่องจะถามจริงเหรอ
เยื่อ เยื่อ
บ่เอา เงินด้วย ฮาร์ดเขาใส่บอกแม่ขนาดเส้นมีกัน จะมาดี เพื่อป้องกันบ่
อันนั้นโตใหญ่น่ะอุ้มขึ้น ลูกขึ้นไป
บ่อเล็กๆนี้จะเป็นบ่ออนุบาลเต่าค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งเลยจ้ะ นี่เลย เฮ้ย เต่าน้อยๆ นี่หนึ่งตัว
ก็ไปเอามาตัวใหม่นี่มีตั้งหลายตัว
อยู่ในท่อก็มีจ้ะ อยู่ในท่อ เต่าหลบท่ออีกตัว
มันมันข้ามใหม่มันผมก็ขึ้นมา มันไปไหนว่าหรอพวกมันติด
บ่อนี้จะเป็นบ่ออนุบาลค่ะ
ขอจับ เรามันเลย เอาขอจับมัน
ในบ่อนี้ก็จะมี สองสายพันธุ์นะคะ เป็นเต่าเพ็กด้วย แล้วก็เต่าซูกาต้าด้วยค่ะ
ไปไหนล่ะ
ตัวใหญ่มาก ง่ายกว่า
เก้าอย่าเอาไปวางไว้ตรงนั้นนะมานี่
มันจะกัดเหรอ
ใช่ต้องเอาไปไว้ตรงลูกเต่าตรงนี้ไปไว้รวมกับตัวใหญ่ไม่ได้
มันจะกัดมันไปไปเลย
ถือว่าเรากลับบ้านพอดี
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
ไม่
สวัสดีครับล่ะ
หนูเล่นเต่าแล้วลูกเต่ากัดหนูไหมลูก
กลัวไหม
กัดไหมกลัวไหม กลัว ไม่กลัว โอ้ยตัวน้อยแท้ วิ่งมีเต่าวิ่งวิ่ง
เต่าจะไปแล้ว
นี่ค่ะ ส่วนมากเพื่อนก็จะหลบหลบแดดอยู่ในนี่อะจ้ะก็คือก็สิมีนักท่องเที่ยวเพิ่นเอาแตงโมมาให้ เดี๋ยวพาย่างเบิ้งรอบๆสวนเต่านะคะ เต่าบางกลุ่มก็สิเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านนะคะก็จะไปในหมู่บ้านเพราะว่าบ้านหมู่บ้านเต่านี่ก็คือ ในสวนเต่าก็จะมีเต่าอยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็เต่าเพิ่นก็สิกระจายไปนำหมู่บ้านค่ะบางเทื่อก็เดินในหมู่บ้านก็จะเยอะค่ะ เวลาขับรถขับลาถ้าเกิดจะมาเข้ามาหมู่บ้านเต่าก็ต้องระวัง ระวังเหยียบเต่าจั่งซี้แหมจ้ะเพราะว่าบางทีเนาะเต่าเขาก็จะเดินตามหมู่บ้านเนาะอ๋ออันนี้กระดองเต่ามีแต่กระดอง นี่ค่ะ เต่าจะอยู่ใต้เพิงไม้นี่ค่ะ
นี่นี่มาดูตัวใหญ่นี่
อันนี้จะเป็นซูคาต้าตัวเมีย
นี่มาดูตัวใหญ่นี่
นี่อายุแค่สองปีครับ
แล้วตัวใหญ่
อาหารอยู่อเมริกาใต้มาเป็นอาหาร
นี่
เย็บมาตรงนี้
มึงตัวอะไรเนี่ยตัว
นี่นะถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่ซูคาต้าตัวเมีย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายกล้องถ่ายกล้อง
ถ่ายรูป
นี่ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเร็ว
นี่เดี๋ยวอยู่กับแม่ไม่กัด
เดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายน้องถ่ายรูปให้หน่อย
ครับ
นู่นนู่นมองกล้องดูสองนิ้ว และอย่าดิ
เอาเหรอ
กัดนะ
เอาเหรอ
ตัวใหญ่กัดสิกัดนิ้วขาดเลยนะ
ไม่ค่อยดุหรอก
ส่วนตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์ซูกาต้าตัวผู้ค่ะตัวนี้ ตัวนี้อายุสามปีค่ะ พาทุกคนดูใกล้ๆ
เห็นตัวนึงนะที่แรกใหญ่กว่าตัวนี้ตอนมาตรงนี้
เดินไปไหน หลังก็สวยเลย
ช่วงนี้สิเป็นช่วงที่ กลุ่มอนุรักษ์เต่าค่ะเป็นจิตอาสาค่ะของหมู่บ้านเต่ากำลังจะเป็นช่วง พัฒนาค่ะก็พัฒนากันมาเรื่อยๆค่ะก็จะมีการปรับเปลี่ยนมันพัฒนาให้มันดีขึ้นเพราะจัดสวนให้สวยขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นศาลเจ้าคุณปู่ฟ้าระงึมค่ะจะเป็นศาลเจ้าคุณปู่ที่เป็นที่ เป็นศูนย์ร่วมจิตจิตใจของ ชาวบ้านเต่าค่ะ เดี๋ยวชยาสิพามา ขอพรเจ้าคุณปู่ฟ้าระงึมกันจ้ะ
ไหว้พระ ไหว้พระนั่งลง
ชยาสิพาทุกคนเดินชม สวนเต่าเพ็กนะคะ ตามมาค่ะ ตรงนี้จะเป็น สะพานไม้ค่ะ เอาไว้เดินชมสวนนะคะ
อะไรก็ไม่รู้พังแกหมดเลย ซื้อสีขาดละ ขาดเนี่ย
ทุกคนคะวันนี้เราเจอน้องๆหมู่บ้านเต่าน่ารักมากเด็กๆค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีค่ะ
ชวนพี่ชวนคุณพ่อคุณแม่พี่ๆป้านะอามาเที่ยวบ้านเต่าเราเร็ว เร็วมามาเที่ยวบ้านหนูเด้อ
มาเที่ยวบ้านหนูนะคะ
ค่ะหนูมีที่
แล้วแต่เงินหัวแขนเลยก็ว่า
อ๋อที่ <laughs> ที่นี่มีมีอะไรดีคะมีเต่าเยอะไหม
มีเต่าน้อยแล้วก็เต่าใหญ่ค่ะ
ค่ะมีอะไรอีกคะลูก
มี มีอะไรวะ มีอะไรวะ มีห้องน้ำด้วย
อ๋อมีห้องน้ำด้วยดีเลยดีเลย
แล้วก็มีศาลาด้วย
ค่ะมีศาลาเหรอลูกโอ้ย
แล้วก็มีน้ำไหลค่ะ
ค่ะอ๋อมีเนื้อไหวพาหนูหนูหนูซื้อซื้อซื้ออย่างลูกหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าใส
ฟ้าใสคนนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ใบเตยค่ะ
อ๋อฟ้าใสกับน้องใบเตยคนเก่งโอเคเดี๋ยวให้ทุกคนมาเที่ยวบ้านเราเยอะๆเนาะ
ไอเพน ค่ะค่ะ
ไว้เจอกับฟ้าใสกับใบเตยที่นี่ได้ทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ปิดเทอมใช่ไหมลูก
ฮะ
ปิดเทอมแล้วใช่ไหม
ปิดเทอมแล้วค่ะ
อืมหนูโรงเรียนไหนคะ
โรงเรียนบ้านเกาะประพีวิทยาค่ะ
ปไหนแล้วลูกใบเตย
ปหนึ่งค่ะ
ฟ้าใสปไหนคะ
อนุบาลหนึ่ง อนุบาลสอง อนุบาลอนุบาลหนึ่ง
โอเคขอบคุณเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะก่อนบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อุ้ยน่ารัก เดี๋ยววันนี้ Chaya trip ก็ขอ จบคลิป ไหน ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ฟ้าใสกับใบเตยจะมาพาทุกคนมาชมเต่าซูคาต้าขี่หลังได้ไหมลูก
อยากมีปลาไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีทุกคนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ อยากถ่าย
ฝากกดติดตาม Chaya trip ด้วยนะคะแล้วก็น้องๆบ้านเต่าน่ารักมากบ๊ายบายค่ะสวัสดี